สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ EP ที่2นะคะ วันนี้มานอกสถานที่นิดหนึ่งนะคะ มาหน้าบ้านหน้าร้านนะคะ หน้าร้านมากกว่า เนาะลองดู <laughs> เพราะว่า เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ adapt มาทำเป็นโต๊ะเห็นปะจะได้ยินชัดไหมนะคะ อาจจะมีเสียงนะ รถรามากมายก่ายกองและผู้คน มันติดถนนนะคะ เป็นแบบ open มันก็จะอย่างนี้นะ Open the door วันนี้มาทำ Pick a card ในหัวข้อสนุกสนุกกันต่อ EP ที่2เลย ก็คือตอนนี้คุณเป็นดูเป็นยังไงในสายตาเขา เป็นหัวข้อยอดนิยม ไหม ไม่รู้ แต่มีหลายช่องที่ทำแล้วโอเคอ่ะ จริงๆมีหัวข้อใหม่ๆนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้สมาธิ ถ้ามาทำหน้าร้านอย่างเงี้ยนะคะ เสียงมันจะรบกวน ไม่สามารถทำได้นะ พี่ออมคิดว่ามันถ้าทำออกมาแล้วมันไม่โอ คือคนฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย มันควรจะเป็นหัวข้อแบบชิลๆสบายๆดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นไม่อยากจะอะไรที่พลังงานมันหนักซ้ายหนักขวามากเกินไปเอาไว้ทำในห้องเงียบๆดีกว่านะคะให้ทำตอนดึกๆนะคะกลางคืนอะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็กลางวันเงียบๆดีกว่านะคะ เราก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด3เด็กด้วยกันจะพยายามตะโกนนะ ให้กลบเสียงอื่นๆนะคะ ให้ได้ยินแต่เสียงพี่ออมอย่างเดียว โอเค เราก็จะอยู่หน้าการ์ดน่ารักน่ารักมาให้เลือกนะคะ ไม่รู้ว่าไฟจะทันไหมนะ จะเต็มหรือเปล่าลองดูนะคะ อันนี้ไพ่ที่1นะคะ เอาแค่2ไพ่พอ อันนี้คือไพ่ที่2 1กับ2นะคะ ในสายตาเขาตอนนี้คุณดูเป็นยังไงบ้างนะคะ สีแดงของที่1 number 1 number 2 นะคะ It's a choice นะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ2 choice ด้วยกัน นึกถึงตัวคุณก็ได้ นึกถึงตัวเขาก็ได้แล้วแต่เอาที่สบายใจนะคะว่า คนสำหรับคนที่มีคนดิวคนคุยด้วยนะคะ จะมีสถานะไม่มีสถานะแล้วแต่นะ หรือจะมาถามหาแฟนคุณก็ได้ว่าตอนนี้แต่งงานกันไปได้สักพักแล้วเนี่ยเขามองคุณเป็นคนยังไงได้หมดนะคะ แล้วแต่คุณจะเล่น ว้าวนะคะ ขออภัยกล้องร่วง <laughs> แล้วแต่คุณจะเล่น แล้วกันนะคะ เอาด้วยความ สบายใจไปเริ่มที่กองที่1ก่อนนะคะ Oracle ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะ มีเยอะนะคะ Oracle เอามาใช้ยังไม่หมดเลยนะคะ จะใช้ทั้งหมด นี่นะคะ จักกะกับอันนี้ก็พอนะคะ เอามาเกิน นะ จักกะกับ Romance Angel นะคะปาเริ่มกันที่กองที่1เลย กองที่1มาดู โอ้เขาออกมาเองนะ กระเด็นกระดอนเขาอยากออกนะคะ อัศวินถือเหรียญมาเลยใบแรกนะคะ พลังงานหยุดนิ่งกันหรือเปล่านะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ นิ่งๆนะคะเป็นคนไม่ไหวติงเป็นคน มีโลกส่วนตัวก็ได้เป็นคนนิ่งๆเฉยๆนะคะ energy นิ่งอะ ลองดู energy นิ่งเป็นยังไง นะคะQueen of Swords นิ่งแต่ว่าปากร้ายนะปากคมชัดเจนนะคะเป็นคนนิ่งก็จริงแต่เป็นคนชัดเจนนะคะถ้าพูดคำไหนแล้วคำนั้นนะตัดสินใจคำไหนคำนั้นคุณเป็นคนแบบนั้นนะคะขออภัยนะพอดีต้องชาร์จแบตไปด้วยมันก็เลยแบบ อ่ะมา ก็ดูจะเอียงเอียง Page of Disc นะคะ Queen of Swords Knight of Swords คุณเป็นคนที่ค่อนข้างดุเขามองว่าคุณดุนะ แต่เขาก็รักคุณหมดใจ Two of Cups ขึ้นมาตรงนี้ นะ คุณอาจจะดิวอยู่กับชาวธาตุดินก็ได้พฤษภกับมังกรหรือไม่โอ้ขออภัย กล้อง ร่วงบ่อยใช่ไหมหรือชาวธาตุลมก็ได้นะคะนี่ถุนตุลกุม เน้นหนักนะธาตุลม ธาตุดินนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนชัดเจนอะกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่เก็บ นะคะแต่จะเป็นคนนิ่งๆแล้วก็เป็นคนมองการไกลมีวิสัยทัศน์นะคะในการมอง คาดการณ์อะไรคุณอาจจะเป็นคนที่คาดการณ์หรือเป็นคนที่เป็นนักวางแผนตัวยงก็ได้นะคะเป็นคนที่ชอบมองอนาคตเป็นคนที่ชอบวางแผนอนาคตให้กับตัวเองวางแผนกิจการการงานอะไรของคุณ สารพัดนะคะ คนเริ่มออกมาละนะคะช่วงเย็นกี่โมงแล้วนะ เลิกงานแล้วมั้งเนี่ย นะคะมันมีงานวัดหลวงพ่อคุณก็จะออกมาตลาดเยอะช่วงนี้ช่วงซื้อกับข้าวด้วยเนาะมาอัดคลิปตอนช่วงซื้อกับข้าว ก็จะเสียงดังนะคะขออภัยคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานของราชการนะคะทหารตำรวจเหมือนเดิม Justice มันขึ้นมา อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะขออนุญาต ขยับหน่อย มีปัญหา มีปัญหามาบอก อ่ะเอาผ้ารองหน่อยนะ มันเปื้อนโอเค ธาตุดินดิวกับธาตุลมหรือเปล่า รักหมดใจ รักหมดใจ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ลุยๆ เป็นขาลุย เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ ใจกล้าใจถึงนะคะในสายตาเขาเขามองคุณเป็นคนแบบนั้น แล้วเปิดแค่8ใบ 4ดาบ แล้วก็นิ่งนะคะ คุณเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบ เหมือน มี energy ที่แบบชอบอยู่นิ่งๆ ชอบใช้ความคิดนะคะ เพื่อทำงานเพื่อให้สำเร็จเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เนี่ย6ไม้นะคะเป็นไพ่ที่ดีนะ พี่ออมจะเปิดแค่ กองละ8ใบพอเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไป นะคะ Romance Angel อยากบอกอะไร กองแรกเขามองคุณดีมาก คุณเป็นคนมีความยุติธรรมในตัวเองก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้อง ทำงานในหน่วยงานราชการ Justice คุณเป็นคนแบบว่าไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบ นะ นี่คือตามหน้าไพ่นะคะ ตามหน้าไพ่ โอเค มาดูกันต่อ Romance Angel อยากบอกอะไรคุณ โอ้ย มีอุปสรรคตรง small talk ต้องขออภัยจริงๆ เบี้ยวบิดไปบิดมา เพราะว่าชาร์จไปด้วย อัดไปด้วยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆ นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดรอให้พร้อมก็ไม่ได้อัดหรอก นะ ชีวิต รอไม่ได้ค่ะ เวลามันน้อย ชีวิตมันสั้น Reconciliation คนคนนี้อาจจะคุณ เป็นคนรักในอดีตชาติก็ได้นะคะ ถ้าคุณเชื่อเรื่องพวกนั้น Someone from your past is returning <laughs> ขออภัยออกเสียงผิด Someone from your past is returning to your life มี2เคสนะคะ จะเป็นคนเก่าที่ คุณเคยดีลกันแล้วกลับเข้ามา หรือเป็นคนจากคนรักจากอดีตชาติ ขอให้คุณ สังเกตสัญญาณให้ดีนะคะ Pay attention to the red flag. The signs are concerning you. Stay optimistic about your love life นะคะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดี เขามองว่าคุณน่ะคู่ควรนะคะ กับความรักที่ดี คนคนนี้มองคุณดีมากเลย เขาจะมามอบความรักให้คุณ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romance นะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อมีความศรัทธาในด้านความรักเข้าไว้ และมองโลกในแง่บวกนะคะ Give คุณน่ะเหน็ดเหนื่อยมามากเลยนะคะ ต่อสู้กับความสัมพันธ์มาเยอะนะคะ คุณอาจจะผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดในอดีตนะคะ กับเรื่องราวของความรักมาอย่างแสนสาหัสก็ได้ เขาบอกให้คุณ ถือซะว่ามันเป็น โชคชะตาเวรกรรมอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็เป็นบททดสอบอะไรบางอย่างเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองนะคะ โอ้ยหวัดก็มาอะไรก็มานะคะ ขออภัย ไม่สะดวกเลยใช่ไหมดูทั้งคลิปเลย เนี่ย จักรวาลอยากให้คุณเป็นคนที่มีการอดทน เขาอาจจะสร้างบททดสอบมา ให้คุณเจอคู่หรือคนของคุณช้าขึ้น เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณยังไม่ผ่านบททดสอบ เพราะคุณยังไม่ได้เรียนรู้ เพราะคุณอาจจะมีบทเรียนหรือประสบการณ์ไม่มากพอนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณอดทนไพ่อันเนี้ย impatient คือไพ่ของความอดทนนะ เนี่ยคุณผ่านอะไรที่แบบแย่ๆมาแล้วคุณอาจจะเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะบอก เอ๊ะทำไมฉันไม่เจอ คนดีๆสักทีนะคะ เนี่ยนะคะสองใบนี้มาบอกว่าสิ่ง